สวัสดีครับ ผมภาณวัฒน์ โรจน์เจริญ ขอกราบสวัสดีไปทางท่านผู้มีเกียรติและผู้ที่สนใจในธุรกิจของ Good Top Up ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรในการสัมภาษณ์ท่านประธานบริษัทของ Good Top Up วันนี้มีคำถามมากมายที่เราอยากจะเรียนถามท่านประธานนะครับ เกี่ยวกับระบบของ Good Top Up ที่เรียกว่า OSO ว่ามันคืออะไร และดีอย่างไรนะครับ วันนี้ท่านประธานได้ให้เกียรติกับเรานะครับ ในการมาแถลงไขปัญหานี้ให้กับพวกเรานะครับ เชิญพบกับท่านประธานคุณอาภาศิริ เนียมกรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์กุ้งด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านประธานครับ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้เนี่ยนะคะในนามของบริษัท Good Top Up เองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเรามีเครื่องมือชิ้นสำคัญทีเดียวค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีรูปแบบใหม่นะคะ ที่จะทำให้ผู้คนเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากเครื่องมือตัวนี้ ซึ่งมีชื่อว่า OSO นะคะ One Stop Service Online นั่นหมายความว่ามีเครื่องมือตัวนี้เพียงอย่างเดียวนะคะชีวิตก็ง่ายขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือเครื่องมือตัวนี้หลังจากติดตั้งแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือที่จะนำพาให้มีรายได้ไหลเข้ากระเป๋าให้กับทุกผู้ทุกคนเลยทุกบ้านเรือนเลยก็ว่าได้ค่ะอาจารย์กุ้งค่ะ
อืม ครับ ครับผม ครับผมก็นั้นนั่นก็เลยเป็นที่มาของของคำว่า OSO เนี่ยคำจำกัดความและคืออะไรครับท่านประธาน
ค่ะจริงๆแล้ว OSO เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเครื่องมือเทคโนโลยีรูปแบบใหม่นะคะและที่สำคัญก็คือนำมาเพื่อที่จะบริหารรายจ่ายใหม่แล้วก็เพิ่มช่องทางสร้างรายได้ให้กับบุคคลต่างๆนะคะที่สนใจติดตั้งระบบของเราไว้บนมือถือนะคะ
ครับ
ในการติดตั้งระบบ OSO ไว้บนมือถือเนี่ยเวลานำไปบริหารรายจ่ายใหม่แล้วเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะต้องบอกว่าจริงๆแล้วมีอยู่สามเรื่องสำคัญสำคัญเลยนะคะในเบื้องต้นที่ OSO สามารถที่จะบริหารรายจ่ายให้กับทุกท่านได้
ครับผม ครับ ครับ
เรื่องแรกเลยก็คือการเติมเงินโทรศัพท์มือถือค่ะ
ครับ
เพราะว่าในเรื่องของการเติมเงินโทรศัพท์มือถือเนี่ยถือเป็นรายจ่ายประจำนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นรายจ่ายที่ดูเหมือนแต่ละท่านเนี่ยมีไม่มากนักนะคะหลายท่านก็บอกว่าเติมเงินโทรศัพท์มือถือเนี่ยอาจจะเติมเพียงแค่คนละสามร้อยบาทสี่ร้อยบาทห้าร้อยบาทต่อเดือน
ครับผม ฮะ ครับ
แต่วันนี้ทำไม OSO เนี่ยถึงเข้ามามีบทบาทสำคัญนะคะ
อืม
การเริ่มต้นจากการบริหารรายจ่ายที่มันเกิดขึ้นทุกๆวันทุกๆนาทีแล้วก็เรียกว่าทุกๆคนต้องใช้อยู่แล้วนะคะนั่นหมายความว่า
ครับ
OSO เนี่ยจะช่วยแปลงรายจ่ายประจำตัวนี้ค่ะให้กลับมาเป็นรายได้ได้อย่างง่ายๆ
คือการแปลงรายจ่ายประจำให้เป็นรายรับ
ถูกต้องค่ะ
นั่นคือคุณสมบัติของ OSO ในอันที่หนึ่งก่อน
ใช่ค่ะแล้วยกตัวอย่างเลยนะคะอาจารย์กุ้งปกติแล้วเนี่ยอาจารย์กุ้งเติมเงินโทรศัพท์มือถือโดยทั่วๆไป
ครับผม ครับผม ครับผม
นะคะอาจารย์กุ้งไปเติมหนึ่งร้อยบาท อาจารย์กุ้งต้องให้ตังไปเท่าไหร่คะ
ครับ ให้หนึ่งร้อย
ให้หนึ่งร้อยใช่ไหมคะแล้วเราก็ได้เงินเข้ามาในระบบโทรศัพท์ของเรา
ครับ ได้เงินเข้าไปใช้ใช้เอาไว้ใช้โทรศัพท์
ที่หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะแต่วันนี้นะคะถ้าอาจารย์กุ้งติดตั้ง
ครับผม ครับ
OSO ของ Good Top Up ไปนะคะสิ่งสำคัญที่จะได้เลยก็คือ
ฮะ ครับ
อาจารย์กุ้งสามารถที่จะได้รับส่วนลดก่อนเลย
ได้ส่วนลดด้วยอืม
ใช่ค่ะจากการเติมเงินนะคะยกตัวอย่างเช่นสมมตินะคะถ้าอาจารย์กุ้งเนี่ย
ครับ
ใช้ระบบของ One to Call
วันทุคออ่าครับ
อ่าสมมตินะคะ One to Call ปรากฏว่าอาจารย์กุ้งเติมสั่งเติมหนึ่งร้อยบาท
ครับ
นะคะอาจารย์กุ้งได้เงินเข้าระบบโทรศัพท์เลยหนึ่งร้อยแต่
ครับผม
เงินที่อาจารย์กุ้งใช้เติมผ่านระบบ OSO เนี่ยจะใช้ออกไปจริงแค่เก้าสิบเจ็ดบาท เจ็ดสิบสตางค์
เก้าสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบนั่นหมายถึงว่าผมเสียไปหนึ่งร้อยเนี่ยผมใช้
อาจารย์กุ้งได้หนึ่งร้อย
ได้หนึ่งร้อยอ่า
อ่าอาจารย์กุ้งได้เงินเข้าโทรศัพท์หนึ่งร้อยบาทแต่อาจารย์กุ้งเสียเงินเติมจริงๆแค่เก้าสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบตังค์
ครับ โอ้โหครับ
อ่านั่นหมายความว่าอาจารย์กุ้งได้ส่วนลดทันทีอยู่ที่สองบาทสามสิบ
อันนี้ อันนี้คือต่อหนึ่งครั้งที่ผมเติมหนึ่งร้อยบาทอื
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ่าอันนี้อันนี้ยกตัวอย่างอันแรกเลย
ม ครับครับ
ที่สำคัญนอกเหนือกว่านั้นนะคะอาจารย์กุ้งเนื่องจาก
ครับ
OSO ของเราเนี่ยมุ่งเน้นให้ประชาชนทุกๆคนเนี่ยนะคะสามารถที่จะติดตั้งเครื่องมือนี้ได้อย่างแสนง่ายดายนะคะ
ครับผม
ถ้าอาจารย์กุ้งติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
รู้แล้วว่า OSO มีประโยชน์ยังไงกับอาจารย์กุ้งอาจารย์กุ้งเริ่มแนะนำคนอื่นๆเริ่มมีเพื่อนมีญาติมีคนรู้จักที่เขาอยากใช้
จ้ะ ครับ อืม
OSO เหมือนเราด้วย
ครับผม
หากมีการแนะนำบอกต่อๆกันไปเนี่ยนะคะอาจารย์
อืม
ปรากฏว่าในขณะที่คนอื่นก็ใช้ OSO เนี่ยไปบริการตัวเองเติมเงินให้ตัวเองแต่สิ่งสำคัญและน่าสนใจมากๆเลยค่ะอาจารย์กุ้ง
ครับ ครับ ครับ
การเติมเงินของคนเหล่านั้นทุกๆบาท อาจารย์กุ้งมีรายได้ด้วยค่ะในสัดส่วน
ผมได้ส่วนแบ่งด้วย
ใช่ค่ะในสัดส่วนถึง
อืม
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของยอดการเติมทุกบาทเลย
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะ
ครับ
ถ้ามีคนเติมเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
ครับผม
เราก็ได้เท่าไหร่คะยี่สิบสตางค์
ยี่สิบสตางค์
คนนี้เติมหนึ่งร้อยเราก็ได้ยี่สิบสตางค์คนนี้หนึ่งร้อยเราก็ได้ยี่สิบสตางค์ใช่ไหมคะ
อืมครับ
อาจารย์กุ้งลองนึกภาพดูนะคะว่าเอ๊ะในหนึ่งนาทีเนี่ยมีคนที่จะเติมเงินสักสิบคนอาจารย์คิดว่าน่าจะถึงไหมคะสักสิบคน
ครับ มันมากกว่าสิบคนนะครับเพราะว่าการใช้โทรศัพท์มันจำเป็นไงครับ
น่าจะใช่ไหมคะ อ่า
อืม
ใช่แล้วค่ะอาจารย์คะลองลองดูตัวอย่างนี้ดูนะคะ
ครับ
ถ้าหนึ่งนาทีมีคนเติมเงินสักสิบคนคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ครับ อืม
นั่นหมายความว่าในฐานะที่เราเป็นคนที่ติดตั้งระบบไว้แล้วแนะนำคนอื่นๆให้ติดตั้งระบบเหมือนเรา
ครับ ครับผม
หนึ่งร้อยเราได้ยี่สิบตังค์หนึ่งร้อยยี่สิบตังค์หนึ่งร้อยยี่สิบตังค์สิบคนครบพอดีเลยมีคนเติมครบสิบคนในหนึ่งนาทีนะคะ
อืม ครับ อืม
เท่ากับว่าอาจารย์กุ้งจะจะมีเงินไหลเข้ากระเป๋าเราเนี่ยสองบาทต่อหนึ่งนาทีนะคะอาจารย์กุ้งค่ะ
ต่อหนึ่งนาทีโหถ้าเกิดวันหนึ่งนี่มียี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ผมไม่รวยแย่เหรอครับ
โอ้โหไม่ต้องถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงขนาดนั้นค่ะอาจารย์คะในระบบ
ฮะ
OSO ของเราเนี่ยหลังจากที่มีการติดตั้งกันไปแล้วเนี่ยตามตัวอย่างที่ได้ยกตัวอย่างให้อาจารย์กุ้งดูเนี่ยนะคะหนึ่งนาทีมีเงินไหลเข้ากระเป๋าเราสองบาทจากการเติมเงินของคนอื่นๆนะคะถ้าหนึ่งชั่วโมงก็คือหกสิบนาทีใช่ไหมคะ
ครับ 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 อืม ครับผม
จากค่าเฉลี่ยที่เราสมมติกันดูเนี่ยหนึ่ง
ครับ
ชั่วโมงเท่ากับจะมีโอกาสมีเงินไหลเข้ากระเป๋าเราถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
โอ้โห
ในหนึ่งวันที่อาจารย์กุ้งบอกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยค่ะไม่ต้องถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงขนาดนั้น
ครับ
เอาแค่ว่าวันนี้มีคนเติมเงินเฉลี่ยอยู่สักวันละสิบชั่วโมงนะคะ
อืม
ถ้าชั่วโมงละหนึ่งร้อยยี่สิบถ้าหนึ่งวันเท่ากับสิบชั่วโมง
ครับ
นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสมีรายได้จากการเติมเงินของคนอื่นๆได้ถึงวันละ หนึ่งพันสองร้อย บาททีเดียว
ผมกำลังตื่นเต้นคุณอาภา เอ
อาจารย์ อาจารย์กุ้งสังเกตนะคะเราเริ่มต้นกันที่มีคนเติมหนึ่งร้อยเราได้ยี่สิบสตางค์
ใช่ใช่ใช่
ดูเหมือนว่ายี่สิบสตางค์มันน้อยมากเลยอะค่ะอาจารย์มันไม่น่ามันไม่น่าจะเอ่อเห็นความสำคัญอะไร
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่พอนึกถึงภาพที่ดิฉันได้ยกตัวอย่างให้อาจารย์กุ้งดูนะคะปรากฏว่าหนึ่งวันเนี่ย
อืม
OSO สามารถเป็นโอกาสในเรื่องของการสร้างรายได้ได้ถึงวันละ หนึ่งพันสองร้อย บาทจากการเติมเงิน
ครับผม
อาจารย์คิดว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ ได้ประโยชน์จากระบบ OSO ไหมคะ
มันได้ประโยชน์แบบที่เราไม่คาดคิดจริงๆมาก่อนนะครับ
ใช่ค่ะแล้วทุกท่านนะคะที่ติดตั้งระบบ OSO ของเราเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตใดๆทั้งสิ้นนะคะใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะใครเป็นพ่อค้าก็ยังค้าขายได้ปกติท่านใดทำนาเป็นเกษตรกรก็ยังทำนาเกษตรกรได้ปกติ
ครับ อืม อืม ถูกต้อง โอ้ครับ ครับผมผมขออนุญาตเรียนถามคุณอภานิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ผมจำเป็นต้องเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไหมครับ
อ๋อไม่จำเป็นเลยค่ะเพราะว่าระบบของเราเนี่ยให้ติดตั้งได้ง่ายๆใช้เครื่องโทรศัพท์เดิมของท่านที่มีอยู่นะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เดิมๆของอาจารย์กุ้งนี่แหละค่ะก็สามารถที่จะติดตั้งระบบ
ครับ อืม ครับครับ อืม ครับ
OSO ของเราได้นะคะเครื่องเดิมเบอร์เดิม
ก็หมายถึงเครื่องเดิมเบอร์เดิม
ใช่
อืมเครื่องเดิมเบอร์เดิมครับไม่ต้องเปลี่ยน
แค่เอาเบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์มีนะคะมาลงทะเบียนกับระบบของ
มา ครับ
OSO ไว้เท่านั้นเองค่ะ
อ๋อครับผม
ก็เท่ากับว่าเป็นการเปิดโอกาสให้มีรายได้ไหลเข้ากระเป๋าเราได้แล้วค่ะ
ถ้า โอเค ครับแล้วนอกจากการเติมเงินนี่นะครับขออนุญาตเรียนถามเพิ่มติดนิดนึงว่า
อืม
OSO เนี่ยมันดีทำยังไงได้อีกครับ
เอาไปใช้อะไรได้อีกอ่า OSO นอกจากจะเติมเงินแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีในส่วนของการนำไปชำระบิลค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะซึ่งจะเห็นว่าเรื่องของบิลค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยทุกท่านเนี่ยก็จะมีอยู่แล้วกันทุกๆคนเลยใช่ไหมคะแล้วก็มีกันต้องชำระกันทุกๆเดือนเลยก็ว่าได้ไม่ทราบบิลพื้นฐานอาจารย์กุ้งมีชำระกี่บิลคะ
ครับผม ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับผม ถ้าเอาเป็นว่าง่ายๆเลยนะชีวิตประจำวันเราเลยน้ำไฟต้องมีแน่ๆทุกเดือน
อ่าค่าน้ำหนึ่งบิลค่าไฟหนึ่งบิล
ค่าไฟเป็นเดือนยังไม่รวมจีปาถะอีกเยอะแยะมากมายงวดรถมีฮะ
งวดรถมีไหมคะ อ่างวดบ้านมีไหมคะ
งวดบ้านมี
อ่าบัตรเครดิตมีไหมคะ
บัตรเครดิตมีฮะมี
อ๋อก็เฉลี่ย
ทุกสิ่งอย่างเลยเอาง่าย
อ่าเฉลี่ยอยู่ประมาณคนละห้าบิลถูกไหมคะ
ครับ ครับ
OSO เนี่ยใช้เป็นอ่าเรียกว่าเป็นระบบที่เอาไว้บริการตัวเองนะคะเอาไว้ชำระบิลในส่วนของตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ
อืม ครับผม
ค่าธรรมเนียมการชำระบิลเนี่ยเราก็เสียให้กับระบบของเราเนี่ยปกตินะคะอาจารย์กุ้งไปชำระที่อื่นอาจารย์กุ้งก็เสียค่าธรรมเนียมในการชำระบิลเช่นกันใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
ชำระผ่าน OSO ก็เสียเช่นกันค่ะแต่
ครับ
สิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือ OSO เนี่ยสามารถที่จะทำให้อาจารย์กุ้งเนี่ยได้รับความสะดวกสบายในการที่อาจารย์จะบริหารจัดการรายจ่ายของตัวเองในแต่ละเดือน
อืม
อาจารย์สามารถนั่งชำระบิลของตัวเองได้ที่บ้าน
อืม
นั่งทำอยู่ได้เลยบนที่นอน
อืม
สบายๆเลยนะคะแต่สิ่งที่สำคัญอาจารย์สามารถที่จะได้รับเรื่องของค่าธรรมเนียมการชำระบิลเนี่ย
ครับ ครับ
ทางระบบ OSO ของเราเนี่ยจะจ่ายคืนกลับมาคืนให้อาจารย์กุ้งเนี่ยบิลละห้าสิบสตางค์
บิลละห้าสิบสตางค์ถ้าผมแนะนำระบบนี้กับคนอื่นไปเรื่อยๆผมอ๋อ
ใช่ค่ะ อาจารย์กุ้งก็ได้ด้วยเช่นกัน นั่นหมายความว่าคนอื่นใช้ระบบชำระบิล
ครับ
เราก็จะมีรายได้ด้วยบิลละห้าสิบสตางค์
อ๋อครับผม
ดีกว่าไหมคะ
ดีกว่าถ้าเขาบอกต่อไปเรื่อยๆแล้วครับแล้วก็อยู่ใน
ได้ทุกคนเลยค่ะใช่ค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการบอกต่อกันไปแล้วบุคคลท่านนั้นเนี่ยเอ่อเรียกว่าเป็นลูกเราหลานเราเหลนโหลนหรือรวยของเราเนี่ยนะคะในหกระดับชั้นเนี่ยเราสามารถที่จะได้ค่าธรรมเนียมการชำระบิลตรงนี้ค่ะบริหารจัดการได้ดีกว่าเราไปนั่งเปิดเคาน์เตอร์เซอร์วิสอีกค่ะ
ระบบเรา อืม ครับผม ครับ อืม อ๋อ อ๋อดีกว่าเนาะ
ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายค่ะเพียงแค่ใช้ระบบบริการตัวเองแล้วก็นำระบบนี้บอกต่อให้กับคนอื่นๆเท่านั้นเอง
ครับ อืม อ๋อครับผม
ค่ะ
แบบนี้ผมคงไม่ต้องถามนะมันดียังไงเนาะ
เอาโห
มันดีแบบ แบบสุดๆนะนะผมบอกเลย
ใช่ค่ะคือเอาง่ายๆนะคะอาจารย์กุ้งอย่างเรื่องเติมเงินเรื่องชำระบิลเนี่ยเราจะสังเกตว่าดูเหมือนโอเคละมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเราใช่ไหมคะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องต้องใช้อยู่แล้วในทุกๆวันทุกๆเดือนใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ ใช่ใช่ โอ้ครับผม
เอ่อจริงๆแล้วรายได้ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนน้อยนิดมากเลยเพราะเป็นหลักสตางค์ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แต่มีอีกอย่างหนึ่งค่ะที่ OSO ทำได้อาจารย์กุ้ง
ครับ
ค่ะนั่นก็คือการใช้ OSO เนี่ยเพื่อที่จะสั่งซื้อสินค้าหรือบริการใดๆก็ตามนะคะ
อืม
ที่เข้ามาอยู่ในระบบของ goodtopup
ครับ
นะคะสมาชิกเราที่ติดตั้งระบบ OSO ไปแล้วสามารถที่จะใช้ OSO เนี่ยสั่งซื้อสินค้าหรือบริการได้
เหรอครับผมขออนุญาตนะครับเห็นสินค้ามาตัวนี้มากมายเลย
นะ ใช่อันนี้เป็นตัวอย่างค่ะอาจารย์กุ้งคะอย่างสมมุตินะคะตัวนี้ค่ะ
ครับ
Detox เนี่ยนะคะตัวนี้จะดีมากๆเลยนะคะเอ่อเรียกว่าสมาชิกเราได้ทดลองใช้แล้วก็แบบติดอกติดใจกันมากเลยอาจารย์คะเพียงแค่สั่งซื้อตัว
ครับ ครับ อืม
Detox ตัวนี้นะคะ
ครับ
ผ่านระบบ OSO ของ goodtopup เนี่ยนะคะสิ่งสำคัญก็คือท่านสมาชิกเนี่ยเขาได้ส่วนลดแล้วนะคะแต่
อืม ครับ
goodtopup เนี่ยเราไม่ได้ทำหน้าที่ในการขายสินค้าตัวนี้เราเป็นเพียงช่องทางการสั่งซื้อเท่านั้นเองนะคะเราเราเป็นช่องทางการสั่งซื้อแล้วก็สั่งซื้อสินค้าเนี่ยกับผู้ผลิตสินค้าใช่ไหมคะแต่สิ่งที่เราได้มาก็คือเราสามารถนำส่วนลดมาให้สมาชิกของเราได้ที่สำคัญนอกจากอาจารย์กุ้งสั่งซื้อแล้วได้ส่วนลดเอง
อืม ครับ อืมครับผม ครับ
องค์กรของอาจารย์กุ้งสั่งซื้ออาจารย์กุ้งได้ปันผลด้วย
โอ้
ใช่ค่ะ
ปันผลด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าผมอาจจะไม่เคยทานตัวนี้มาก่อนสมมุตินะครับท่านท่านท่านสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ใช่ใช่
ผมไม่เคยทานตัวนี้มาก่อนแต่คนที่ผมไปแนะนำไว้เนี่ยเขาสั่งซื้อสินค้าตัวนี้ไป
อ่า
ทานเองผมได้ตังค์ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับท่านประธาน
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
ยัง
ยกตัวอย่างเลยนะคะตัวดีท็อกตัวนี้เนี่ยถ้าสมาชิกสั่งซื้อนะคะอาอาจารย์นั่งอยู่บ้านเฉยๆนี่แหละค่ะแต่ว่าจะมีเงินปันผลจากการซื้อสินค้าชิ้นนี้นะคะต่อชิ้นเลยนะคะห้าบาท
ครับ ครับ อ่า ฮะ ห้าบาท
ชิ้นละห้าบาทค่ะ
ถ้าผมมีคนสักร้อยคนอยู่ข้างล่าง
อ่าก็คูณได้เลยค่ะถ้ามีเอาแค่สั่งซื้อแค่คนละกล่องก็เท่ากับห้าร้อยบาท
โอ้โห ครับผม
นะคะแต่อาจารย์กุ้งคะจริงๆแล้วเนี่ยสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะคะ
อืม
ไม่จำกัดเพียงแค่ชิ้นหรือสองชิ้นใช่ไหมคะหลายท่านเนี่ยเขาอยากซื้อ
ครับ
สินค้าอุปโภคบริโภคเหล่านี้ในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยเขาก็สามารถทำได้เราก็ได้ปันผลด้วยอาจารย์ลองคิดดูนะคะ
อืม อืม ครับ
สมมติว่าท่านอาจารย์เนี่ยสนใจ OSO แล้วติดตั้ง
ครับ
OSO ไว้แล้วแนะนำบอกต่อสร้างองค์กรสร้างทีมงานซึ่งในนามของ
อ่าเสร็จแล้ว ครับ ครับ
goodtopup เนี่ยเราจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่าเป็นองค์กรผู้บริโภคของ
อืม
Good Top Up
องค์กรผู้บริโภคอ่า
ใช่ค่ะแล้วถ้าสมมุติว่ามีองค์กรสักหมื่นคนเป็นไงคะอาจารย์ในหมื่นคนไม่ใช่ว่าท่านอาจารย์จะต้องไปเชิญเองคนเดียวนะคะ
ครับ เขาเขาใช้โดยสิ่งที่เขาต้องการของเขาอยู่แล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
ผมไม่ต้องไปบอกเขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ดีคุณดูเองคุณใช้เอง
ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวเขาเลือกซื้อเลือกช็อปเลือกใช้เอง
ผมผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งได้ไหมคุณอภา
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ผมเจอบ่อยๆมากเลย อันนี้คือผงซักฟอกที่เราใช้กันนะครับหนึ่งบ้านซื้อหนึ่งกล่อง
ผงซักฟอก ใช่ค่ะ หนึ่งกล่อง
แล้วผมได้ตังค์ด้วยโอ้ถ้าผมมีคนในองค์กร
ใช่ค่ะ
สักร้อยหลังคาเรือนนะ
ได้ค่ะอาจารย์เหมือนที่ยกตัวอย่างค่ะถ้าเกิดมีคนสักหมื่นคนในองค์กรเรานะคะซื้อชิ้นนี้ได้ห้าบาทชิ้นนี้ได้สิบบาท
ครับ ครับ
ซื้อชิ้นนี้ได้สองบาท
ครับผม
ซื้อชิ้นนี้ได้สิบห้าบาทแล้วแต่นะคะ
ครับ ครับ
ปันผลของเราเนี่ยต่อชิ้นเนี่ยเราตัดให้ไม่เยอะนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ขายในระบบของธุรกิจเครือข่ายขายตรงแต่อย่างใด
อืม อ่าฮะอ่า
เราไม่ได้ขายผ่านทีวีเพราะนั้น
นั่นสิกำลังจะถามอยู่เหมือนกันว่าแพงไหม
ใช่ค่ะอย่างสินค้าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดถ้าทำการตลาดในรูปแบบของเครือข่ายอื่นๆอ่าราคาต้องแพงกว่านี้แน่นอนนะคะเพราะว่าผ่านทีวี
ครับผม ใช่เพราะก็จะแบ่งเยอะๆอืม
ใช่ค่ะแต่พอมาอยู่ในระบบของ goodtopup เป็นสินค้าที่สมาชิกของเราเลือกซื้อเลือกใช้เลือกช็อปได้เองตัวนี้เหลือแค่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ครับ อืม สามร้อยผมเห็นเงี้ยวเหรอเขาขายนะขอโทษนะผมขายเป็นพันนะ
ใช่ค่ะถ้าที่อื่นเนี่ยก็พันกว่าบาทแล้วแต่พอเข้าระบบของ
ครับ
goodtopup เนี่ยสมาชิกซื้อได้แค่สามร้อยห้าสิบบาทแล้วแถมยังได้ปันผลด้วย
โอ้ทุกคนซื้อได้แถมได้ตังค์ด้วยนะ
ใช่ค่ะอาจารย์กุ้งลองคิดดูนะคะถ้ามีองค์กรสักหมื่นคนแล้วปรากฏว่า
โอ้สุดยอดมากเลยอ่า ครับ
ได้ปันผลจากซื้อชิ้นนี้ชิ้นโน้นชิ้นนี้บ้าง
ครับ
ไม่ต้องเยอะค่ะ
อืม
ทั้งเดือนเนี่ยเอาปันผลสักสิบบาท
ครับ
ต่อคน
อืม
ต่อคนนะคะ
ครับ
ปันผลคนละสิบบาทต่อคนอาจารย์กุ้งมีองค์กรข้างล่างเนี่ยซึ่งเรื่องของสินค้าและบริการเนี่ยนะคะทางบริษัทจะคำนวณปันผลให้ในแนวชั้นลึกเนี่ยลึกถึงสิบสองชั้น
อืม สิบสองชั้น
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นโอกาสที่อาจารย์จะนับให้ครบหมื่นคนเนี่ยมันสูงมาก
โอ้ สูงมากครับ
ถ้าหมื่นคนคนละสิบบาทเท่ากับอาจารย์มีรายรับจากเรื่องนี้ เดือนละเท่าไหร่คะ สิบคนสิบหมื่นคนคนละสิบบาท
คิดไม่ถึงแล้วนะ หมื่นคนคนละสิบบาทก็ล่อเป็นเป็นล้านแล้วนะ
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาทต่อเดือน โดยที่อาจารย์ไม่ต้องมาขายสินค้าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพียงแค่อาจารย์ติดตั้งระบบ
อืม
OSO ของ Good Top Up
ครับ
แล้วก็แนะนำบอกต่อ OSO นี้ให้กับบุคคลอื่นๆ
ครับผม
องค์กรก็จะร้อยเรียงกันไปตามคนที่เขารู้จักและก็อยากแนะนำต่อๆกันไปนะคะ
ครับ
เรื่องนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันสองวันหรือเดือนสองเดือนแต่ยันถามค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
สมมติว่าค่อยๆติดตั้ง OSO บอกเล่าเรื่องราวของ OSO ให้กับบุคคลอื่นๆได้รับทราบ
ครับ
ผ่านไปหกเดือน อาจารย์ถึงมีองค์กรสักหมื่นคน
ครับ
แล้วมีโอกาสมีรายได้จากทุกช่องทางเลย คนเติมเงินอาจารย์ก็ได
อื้ม
เขาชำระบิลเราก็ได
เราก็ได้
เขาสั่งซื้อสินค้าและบริการเราก็ได
ครั้บผม
แล้วมีเงินไหลเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันเป็นรายวินาทีแบบนี้
อืม
อาจารย์คิดว่า OSO คุ้มค่าพอที่จะติดตั้งไหมคะ
ผมว่าคุ้มเกิดคุ้มฮะผมอยากถามนิดนึงวันนี้สินค้าที่ผมเห็นเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่ตัว
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ ใน รายการของสินค้าที่ Good Topup จะเป็นช่องทางการจำหน่ายเนี่ยมีอีกเยอะไหมครับ
โอ้เยอะมากค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมีผู้ผลิตสินค้าเนี่ยมากกว่า
ครับ
สี่สิบ เจ้านะคะ
สี่สิบเจ้าเลยเหรอครับ
สี่สิบ เจ้าใน สี่สิบ เจ้าเนี่ยก็จะมีลายของสินค้าที่อยู่ในนั้นเนี่ยนับพันรายการที่ที่เตรียมจะเข้ามานะคะ
ครับผม อืม
ตอนนี้เราอยู่ระหว่างการคัดเลือกแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพนะคะ
ครับ อืม
ที่จะนำเข้าระบบของ Good Top Up นะคะไม่ต้องห่วงค่ะ
ครับ
ครบ ครบครันแน่นอน
ครบครัน
ค่ะ
ดังนั้นผมผมต้องย้อนถามเหมือนกับเมื่อกี้ครับไม่ต้องถามแล้วนะครับว่า OSO มันดีอย่างไร
ค่ะ
วันนี้ผมบอกว่า เออผมต้องถามท่านประธานประธานอาภานิดหนึ่งว่าดังนี้ทุกครอบครัวควรจะมี OSO
โอ
ไว้ติดตั้งไหม
้ ตรงนี้เนี่ยเรียกได้เลยว่าจริงๆแล้ว OSO เนี่ยถือเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญเลยนะคะที่
ครับ
บ้านใดก็ตามที่ติดตั้งระบบของเราไว้นะคะ เท่ากับท่านกำลังติดตั้งเครื่องดูดเงินเลยก็ว่าได้อาจารย์กุ้ง
เครื่องดูดเงินเลยนะครับแม
ใช่ค่ะ เพ่ราะทุกสิ่งอย่างที่เกิดจากการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ จะไหลกลับเข้ามาเป็นรายได้เข้ากระเป๋าทุกครัวเรือน
อ๋อ เปรียบเสมือนว่าวันนี้ OSO เนี่ยเปรียบเสมือนเครื่องผลิตเงินดีกว่านะคุณอาภานะ
ค่ะ
เครื่องผลิตเงินประจำครอบครัวนะ
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่า
ครับ
จากชีวิตประจำวันเดิมๆที่แต่ละครอบครัวก็ใช้จ่ายกันอยู่แล้วใช่ไหมคะใช้จ่าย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 แต่ไม่เคยได้อะไรกลับมาคืนใช่ไหมคะแต่วันนี้
ครับ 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 ครับผม
OSO เนี่ยกำลังกลายเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญที่จะสามารถแปลงรายจ่ายทุกรายจ่ายที่ท่านจ่ายผ่าน
อืม
OSO ของเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ให้กลับมาเป็นรายได้เข้ากระเป๋าได้อย่างแสนง่ายดาย
อืม
ค่ะโดยหลักคิดนี้นะคะ จริงๆแล้วดิฉันเนี่ยตั้งใจแล้วก็ปรารถนาอย่างยิ่งเลย
ครับผม
อยากให้ OSO เนี่ยเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญที่ทำให้เงินทองจากทุกที่ทุกทางเลยนะคะ
ครับ
ไหลเข้ากระเป๋าสมาชิกของบริษัท
อ่าฮะ
Good Top Up เนี่ยไหลแบบทุกวันทุกวันทุกวันต่อเนื่องแสนง่ายดายไม่ขาดสาย
อืม ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ดิฉันเชื่อว่าด้วยด้วยหลักคิดนี้เนี่ยนะคะเนื่องจากว่ารายจ่ายเนี่ยมันคือ
ฮะ
สิ่งที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วในชีวิตประจำวันเพราะนั้นเนี่ยการที่เราแปลงรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายได้เนี่ยจะกลายเป็นรายได้ที่ไหลแบบไม่หยุดเข้ากระเป๋าเราไม่ใช่ไหลออกนะคะอาจารย์ไหลเข้าค่ะ
ครับผม อืม อืม ก็เคยได้ยินคำว่า แปลงรายจ่ายทุกรายจ่ายให้เป็นรายรับ ผมว่า Good Topup ได้ทำทุกอย่าง เข้าสู่ความเป็นจริงแล้วนะครับ ดังนั้นผมต้องบอกว่าท่านผู้มีเกียรติครับ Good Topup และ OSO ดีอย่างไร วันนี้ขอฝากไปยังท่านผู้สนใจทุกท่านนะครับ ติดต่อผู้ที่แนะนำท่านที่ใกล้ตัวท่าน หรือถ้า ไม่สะดวกมาที่สำนักงานใหญ่ของเรามีคนที่จะให้ความความกระจ่างกับเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณอาภาศิริ เนียมกรครับที่ให้โอกาสกับพวกเราขอบคุณมากครับ
ค่ะ
และพบกับเราใหม่ในโอกาสต่อไปครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ